ธรรมะสำหรับเด็ก
จะปูพื้นฐานเด็กๆให้เข้าใจ ธรรมะที่อาจารย์ได้กล่าวนะครับ อันนี้ก็เป็นความห่วงใย
สำหรับวัยเด็กเนี่ยนะคะคงไม่พร้อมที่จะฟังธรรมะที่ลึกซึ้งแต่ว่าสามารถที่จะเข้าใจได้จากชีวิตจริงๆของเขา เราก็มีชีวิตจริงของเด็กในชั้นเนี่ยนะคะก็มีหลายคนหลากหลายผู้ปกครองพี่น้องญาติเพื่อนฝูงนะคะแต่ละชีวิตถ้าเราถามเขาให้เขาได้เล่าก็ให้ทุกคนได้ช่วยกันพิจารณาว่าอะไรถูกอะไรดี เขาก็อาจจะช่วยกันคิดและในที่สุดเขาก็เริ่มจะเห็นว่าสิ่งใดที่ควรและสิ่งใดไม่ควรค่อยๆแทรกความเข้าใจธรรมะโดยไม่ต้องกล่าวตรงๆว่าเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะทุกอย่างเป็นธรรมะเขาก็อาจจะไม่พร้อมที่จะเข้าใจเพราะเขาอยู่ในวัยนั้นนะคะแต่ก็ถามในสิ่งที่เขาสามารถจะเข้าใจได้พี่น้องเป็นยังไงเหมือนกันหรือเปล่าทำอะไรบ้างเมื่อวานนี้ทำดีหรือทำไม่ดีอย่างน้อยที่สุดเขาก็ค่อยๆเริ่มคิดเริ่มเข้าใจและเราก็ค่อยๆนำไปและถ้าเขามีคำถามอะไรนะคะเราก็ตอบในทางที่ให้เขาค่อยๆเข้าใจขึ้น ถ้าเขาเป็นคนช่างซักนะคะเราก็สามารถที่จะค่อยๆให้เขาเข้าใจอย่างถูกต้องอย่างบอกว่าขณะนี้หิวไหม ถ้าเขาบอกว่าหิว และถ้าไม่มีตัวร่างกายเนี่ยจะหิวไหม เริ่มให้เขาเข้าใจความจริงเดี๋ยวนั้นว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยทุกอย่างที่มีจริงเนี่ยบังคับบัญชาไม่ได้และก็มีธรรมะสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายที่ดีอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ดีขั้นต้นต้องรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ตั้งแต่ต้นและเขาก็สามารถจะเข้าใจได้เด็กคนไหนช่วยพ่อแม่บ้าง รักพ่อแม่เพราะอะไร พ่อแม่มีคุณในอะไรบ้างเพราะว่าเด็กบางคนไม่คิดถึงคุณของพ่อแม่เลยเหมือนพ่อแม่มีหน้าที่เลี้ยงดูแล้วก็อุ้มชูเข้าไปตลอดแต่ถ้าเป็นเด็กที่ช่างคิดใช่ไหมคะเราก็อาจจะให้เขาคิดว่าพ่อแม่เนี่ยรักพ่อแม่ไหมแล้วรักแล้วทำยังไงดูแลหรือเปล่าถ้าเขาเป็นเด็กไม่ดีพูดไม่ดีเนี่ยเคยไหมและขณะนั้นน่ะพ่อแม่รู้สึกยังไงและคำพูดที่ไม่ดีเนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะกับใครนะคะทั้งนั้นกับเพื่อนหรือกับใครแม้แต่ผู้ที่ช่วยงานทำให้เขาเสียใจไหม เพราะฉะนั้นถ้าเขาต้องการอย่างไรที่จะได้รับสิ่งที่ดีเขาก็เป็นคนดีให้กับคนอื่นได้ค่อยๆแนะนำแล้วก็ถามดูปัญหาของเด็กๆนะคะแล้วก็คือยังไงยังไงก็เป็นความเข้าใจที่เป็นธรรมะทีละเล็กทีละน้อย ให้เขาได้ยินคำที่คุ้นหูก็ได้อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ดับกิเลสเพราะฉะนั้นกิเลสเนี่ยก็คือสิ่งที่ไม่ดีวันนี้มีไหมโกรธบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะค่อยๆถามไป ก็คงจะทำให้เขาได้เข้าใจชีวิตจริงๆถ้าเราเอาหัวข้อมานะคะอริยสัจสี่รับรอง ไม่มีความหมายเลยอิทธิบาทสี่ก็ไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่าจากชีวิตจริงๆเนี่ยเขาเริ่มเห็น ว่าในบรรดาคนที่เขารู้จักเขาชอบใครเพราะอะไร ก็ต้องรู้ว่าเป็นเพราะความดีหรืออะไรนะคะหรือถ้ามีข่าวคราวเช่นแท็กซี่นำเงินมาคืนให้เนี่ยถ้าเป็นเขาเขาจะทำยังไงและอะไรที่ถูกต้องค่อยๆเห็นว่าไม่ว่าเป็นใครค่ะความดีเป็นความดี และทุกคนก็ชื่นชมความดีด้วยเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนดีใครจะเกลียด จริงๆแล้วก็ไม่มีใช่ไหมคะถ้าจะมีคนอิจฉาริษยาก็ช่วยไม่ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเข้าใจผิดว่าแท้ที่จริงนะถึงจะริษยาใครก็ไม่ได้ทำให้คนนั้นเดือดร้อน อกุศลทั้งหลายเนี่ยเป็นโทษกับตัวเองทั้งนั้นตั้งแต่คิดร้ายไปอะไรไปคือค่อยๆรู้จักเด็กในห้องนะคะแล้วก็รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเราจะช่วยเขาอย่างไรให้ค่อยๆเข้าใจสิ่งที่ถูกต้องและเป็นคนดีขึ้นเราอาจจะถามทุกวันนะคะวันนี้ใครทำดีบ้างหรือเปล่ามีหรือไม่มี คนที่ไม่มีจะรู้สึกอายไหม วันนี้ไม่ได้ทำดีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีความเข้าใจสำคัญที่สุดความเข้าใจ สมานัตตาความมีตนเสมอ ไม่ได้ถือว่าเขาสูงกว่าเราต่ำกว่าเราเสมอกับเราหรืออะไรนะคะแต่ทุกคนเหมือนกันเลยค่ะเกิดมาเพราะกรรมที่ได้ทำแล้วและชีวิตที่แต่ละคนนะคะจากเด็กไปเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราก็เห็นตัวอย่างตอนเด็กเขาเป็นยังไงและตอนโตเขาเป็นยังไงเด็กทุกคนเนี่ยนะคะเข้าใจว่าตอนเล็กๆเนี่ยดูเหมือนว่าพอใจที่จะทำความดี ชื่นชมในความดีแต่ทำไมโตขึ้นกลายเป็นไม่ดีไปได้ถึงอย่างนั้น นี่ก็แสดงให้เขาไม่ประมาทที่จะไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าตราบใดที่ยังไม่เป็นคนดีขึ้นเรื่อยๆไม่เข้าใจความถูกต้องวันหนึ่งเขาก็จะต้องทำไม่ดีเพราะฉะนั้นคนที่ทำไม่ดีเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีใครอยากไม่ดี แต่ไม่ทำไม่ได้เพราะไม่ใช่เขาแต่สะสมมาที่จะเป็นอย่างนั้นคือให้เข้าใจในเหตุในผลจริงๆว่าบังคับบัญชาไม่ได้ด้วยเหตุนี้จึงต้องสะสมความดีเพื่อที่จะได้ไม่เป็นคนเลวในวันข้างหน้า